ก็สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันใน Mad Max อีกแล้ว นี่ก็ดำเนินเนื้อเรื่องมาได้พอสมควรแล้ว เรามาทำกันต่อเลยดีกว่า กับในเรื่องนี้ก็คือหลังจาก part ที่แล้วที่ผมไปช่วย กอรี่มา คราวนี้ไอ้ฉ่ำบักเก็ตเนี่ยมันหนีไป ไปไหนไม่รู้
The hunchback better be here and with the car.
แล้วเราก็คือต้องมาตา มหา
Cannot.
ว่าแบบ
Should never, ever trust nobody.
หนีมาทำไมฮะ เอ้ยใจเย็นหูรถกระจกแตกหมด โดนแน่โดนแน่ โดนพี่แม็กแน่ อ้าวตะโกนแล้ว ชามบักเก็ต อยู่นี่ใช่ไหมฮะ อุ๊ย ยังไง ยังไง เอ้า โดนอะไรอ่ะ เฮ้ยดราม่าเลยทีเดียว
You came for me. You came for me.
ท่านมาหาผมเหรอ
I should kill you for this.
Hail the champ! The ruination of Stank Gum, they said.
เอา
The one who
คนที่ชนะสแตงกัมอยู่นี่นี่เอง
thieved my big block and my concubine. Not to mention
ได้เด็กฉันไปด้วย
the one who ran a saw blade into Lord Scabrous Scrotus's very brain bag, as if cutting dead stump.
ไม่มีอะไรต้องพูด ใช่ไหม เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
Saw your ride. Followed it here. We all followed it here. Found your monkey. And that monkey was made to sing about you, a woman, a child, a whole little family.
ยังไง
You must be the daddy.
มันเพิ่งใส่หน้ากากเนี่ยเพิ่งเห็นแล้วเนี่ย
Now,
นึกว่าเป็นหน้ามันจริงๆ
Daddy's gonna die.
พ่อมันต้องตายนี่ไง
Final touch always added by the finest artiste.
ใจเย็นใจเย็น
Oh, and here's a surprise for you.
มึงทะลึ่งเห รอฮะ ว่าไงนะ
I'll tell you
ว่าไงนะฮะ
blade peels away the first layer of your skin.
ว่าไงนะ ไอ้นี่เอาพวกมาลุมด้วย มายังไง เอ้า ช้า อ้าย ไม่โดน อันนี้แม่งหลบ footwork ดีอีก โอ้โหแม่งหลุมเลยเฮ้ย เอามึงก่อนอะไม่สนใจอะ เลือดเยอะเว้ย อัพมาดี มาดิ perfect ด้วยนะเว้ย เฮ้ยแม่ง เสียงแม่ง footwork ดี มาเรื่อยๆเลยนะ ลูกน้องเนี่ยฮะ ถ้าจะมาต้องมาสัก20คนเพื่อน ถ้าจะมาต้องสัก20คน เสียงไอ้พวกกิ้งกิ้งนะฮะเอามาดิเร็วๆกดลองกดอยู่เนี่ย โอ้โห จะทำอะไรก็ทำ เฮ้ยแม่งคนนี้แม่งไม่ยอมให้ยิงเลย ต้องเคาน์เตอร์อย่างเดียวใช่ไหม เอาดีฮะ เอาดีฮะ เอาดีฮะสแลมไปหนึ่งที ไม่ให้ไม่ให้ ซูเพกไป มา เล่นใช่ไหม ตายนะฮะ เอานี่นี่ไงสมใจไหมล่ะฮะ
Lord Scrotus was here! He heard that monkey song and he dug it about a little family. A woman, a child, a dog.
โดนแล้ว หลอสคอทัส
Lord Scrotus gonna hurt you more than you could ever hurt me. He's there right now, killing him slow.
โอ้โห
<laughs> In all sorts of tasty ways.
ล้อกันใหญ่เลย โดน
Show!
โอ้โหล้อดิฟด้วย บาดตาบาดใจ
That I took it upon myself to bring her back to her birthplace.
ไป ดราม่าอีกแล้วดราม่าแน่นอนวาร์ปได้ไหม อยู่ไหนล่ะเนี่ย แต่ก็ต้องรอมันพูดก่อนรอมันโม้ก่อน
You stole it. Righteous, it was not.
You stole it
I confess.
ไป เนี่ยมึงหนีมาทำไมฮะ
Do?
หาเล่นให้พี่แม็กกูอีกแล้ว
You meant to take her from me. You meant to plant your petrol tanks back here.
ไป <coughs>
So? So, where was
ระบายอารมณ์ระบายอารมณ์
my place? Doesn't matter.
2,000 ละ ไม่ได้ใช้เลยอยู่ไหน I need the warp warp ไปอ้าวไปไม่ได้ด้วย น่าเกลียดจริงๆ มา ลงตรงนี้แม่งยังไม่บรรลุช่างมัน เราไปช่วยก่อนเร็วๆน่าจะมีเวลาเล่าภายหลังเลย <laughs> น่าจะเจ๋งดี แบบถ้าไปช่วยไม่ทันก็ตายถ้าแบบ ไปช่วยทันก็ damage น้อยลงอะไรอย่างนี้น่าจะเจ๋งดี real time real time ลิฟโอ้ยโอ้ย รถเราแม่งดีสุดละ แม่งเราแต่งให้แบบตามที่เราต้องการได้แล้วทำไมต้องมา ขึ้นเกยอะไรแบบนี้ อุ๊ยเต็ม อย่ากลับไปที่นั่นไม่ทันแล้วเพื่อน เขียวขนาดเนี้ย
Let's go somewhere else. Anywhere. There's nothing for us here.
ไป ไม่เว้ย สู้พี่แม็กอะ คนขับนะเว้ย อุ๊ย เรียบร้อย
Scrotus was here.
อุ๊ยสคอทัสแม่งถล่มเมืองนี่เละเลยอะ
Come here. Come on. Come on.
อุ๊ย
Okay.
ได้เลย
Remember my name.
ไม่มีใครจำชื่อฉันได้หรอก
Yes, they will. Yes, they will.
ไง
I'll remember.
แต่ฉันจำได้นะ สัญญา
I promise you.
นี่ Mad Max แม่งเป็นคนมีปมปะเนี่ย เหมือนเออนะเหมือนในหนังเลยดีกว่านะ แม่งแบบไปช่วยใครไม่ค่อยได้ มาสายเกินไป โดนแน่ๆ อ่ะไป เจอแน่เอาแล้วมาแล้วขึ้น
Scrotus, I will tell you where to find him.
Where to find him. โอ้มันจะบอกเว้ย
Your fame walks on its own, and your shadow has grown, and my blood has fueled legend. Scrotus is settled on roadslide of the Purgatory Flatlands.
ผมกำลังก็เดินจากไป เอ้า ร้องไห้ทำไม
Too weak, he said. A spent shell! Bring his corpus Scrotus to the organic mechanic and let the blood serve! Now my blood returns for you, Scrotus! Now my...
เอาแล้วไงล่ะ มา
He's big, Saint. Are you sure about this?
มา แน่ใจหรือเปล่าจะทำอย่างนี้ แน่ใจหรือเว้ย มาละ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ค่อยๆค่อยๆ เอาแบบชิวๆแล้วกันนะ ค่อยๆดีกว่า เพ้นมา เลือดมาเขียนซะ เอาเลือดมันมา เอาเลือดมันมา เอาเลือดมันมา
Do it. The only thing you know how. Kill. Kill him.
ต้องโดนแน่เลยวะ ใจเย็น ต้องคิดดีๆแล้ว เอาตัวหลังแล้วกันเนาะ ไม่ได้ ยังไงดีพวกคุณ ใจเย็นๆ
Take his life like he took ours.
ผมไม่รีบ ฮะ ยิงล้อไป เสร็จมัน ไปต่อ เอาไปโดนไอ้นี่อีก โดนวอลบอยอีก นั่งรอนี่หว่า เอาคันนี้แล้วกัน เอา
Do it. The only thing you know how.
ไม่เอาดิ โหจาน
Kill. Kill him.
จาน จานใจเย็น จาน ขอโทษ ดิฟ เซ็ง เอานี้ก่อนแล้วกัน สั้นๆง่ายๆ
Until death.
ล้อเว้ยเน้นล้อ เอ้า โห จานแม่ง ไป ไม่ต้องขับอะไรทั้งนั้น เบิร์นหน่อย เผาเครื่องหน่อยเพื่อน เผาเครื่องหน่อย โหดจังวะ เอ้า เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น ไม่ได้สั่งเลยนะ ไป เว้ยรถแล้วเถื่อนกว่า เอ้า เซ็งเซ็ง อย่าไปกลัว อย่าไปยองมัน Kill him Kill him ไม่ถึง
Watch the whirling man critter!
เอาเดี๋ยว พลาดเลย สวยละ เอาเป็นสายเบิร์นแล้วกัน เผามันเพื่อน เผามัน ว่าไงนะ อะไรนะ ยังไงนะ ไป อุ้ยแรงกันนะเนี่ย แม่งโคตรแรงเลยว่ะ Eliminate Cortus ฆ่ามัน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวคุณมีเรื่องกับผมใช่ไหม ฮะ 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 เบรกรอหน่อยหนึ่งทีแล้วก็ อะไรนะอะไรนะอะไรนะอย่างโกง มันเป็นอะไรที่โกงมาก หนีเหรอ ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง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  รอเว้ย ตัดกำลัง เซฟแล้ว
Fuel tanks on the sides. A weak spot if ever there was one.
เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน Pull side armor to fuel tank oh my gosh ทำไงล่ะทีนี้ ไม่ถึง เฮ้ยแม่งก็ต้องไปไซส์จริงๆว่ะต้องข้างๆว่ะ ลำบากนะเนี่ยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้โหเป็นแผง เป็นแผงเชียวเลยนะ shotgun มา อุ้ยอย่างนี้ก็กระสุนหมดดิ อ๋อทันเดอร์ปูนได้ไม่ต้องห่วง กระสุนปกติก็น้อยอยู่แล้วนะพ่อคุณ ระเบิดไปหนึ่งที เหลือข้างใช่ไหม ไฟลุกแล้ว ไฟลุกแล้ว นี่แบบเอ้ยเฮ้ยเข้าไม่ได้ นี่จะไม่ทำอะไรหน่อยเหรอฮะ ฮะ จะไม่ทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้โหแม่เจ้า
He hits nitro! He's gonna ram!
โอ้ยสวยแล้วแม่งกำลังเสริมมาว่ะ ภารกิจเรายังดำเนินต่อไป ถ้าเกิดว่ายิงมันได้มันก็ไม่มีผลกับเราอีกต่อไป มา ตามติดชีวิตแลนด์โมเวอร์ สวยงาม มา
I can breathe life back into her lungs still. Those black fingers will heal her, say. Yeah.
Come on! What's
Come on. Praise be! Her juices flow! Her valves are a-go with the cluttering pistons blow by blow! <laughs> Yes.
Get off! Just one chance to get it. Now!
She will die! Oh, say!
Get off!
Never!
I would rather breathe my last breath than watch her die. I am her protector, her savior. No! Sage! Sage! Please! Please spare her!
Paint my name in their blood. Paint my name.
No way! No! No! Please, please!
มาช่างมันละผมต้องขอโทษด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมไปหา cutscene มาให้แล้วกัน
Take his life like he took ours.
อันนี้ หลบมา เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
Use the thunder. Make him pay.
มันให้แบบ ผมจำได้เลยชัมบักเก็ตตายแน่นอน ชัมบักเก็ตตายแน่นอน ตาย แน่นอน
Paint my name in their blood. Paint my name.
เพ้นชื่อมันด้วยเลือด เอ้ยมาจบเลย เอาดิเอาดิ รถใครก็รถฉันนี่แหละ เอารถโอ้โหรถแต่รถสวยมากเลยคันนี้ เป็น V8 ที่สุดยอดมาก Paint my name เขียนชื่อมันด้วยเลือดของมันซะ เขียนชื่อของกอรี่ใช่ไหมผมจำไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เป็นรูเป็นฮูเลย โอ้แล้วมีขาวแปะอยู่ที่หนึ่ง โอ้โห อุ๊ยโห โหดจังอะคุณ ไม่ไปโหดอย่างนั้น เฮ้ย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  ไอ้นี่ก็ไม่ตายโหจะให้ตายด้วย โอ้โหเดี๋ยว เรียบร้อย ไม่ตายก็ไม่ใช่คนละอย่างเงี้ย โคตรดราม่า คงจะจบแล้วนะ ใช่ไหม ชัวร์เลย เราจะแบบ จบบริบูรณ์ สรุปตายหมด โอ้โห แม็กแม่งเป็นคนที่แบบ น่าสงสาร รู้จักใครก็ ล่อเรียบร้อยหมดอะ ยังไงก็ลูกเมียใช่ไหม แต่ลูกเนี่ยโหชัดมากเลย น่าจะทำให้แบบแนว เต็มๆลงกันหน่อยดราม่าจังวะ โอ้เศร้าอีกแล้วไม่ได้เอาไปด้วย รถเนี่ยยังขับได้อีก โอ้เจ๋งมาก เครื่องอันนี้มันอึดทนนานจริง เจ๋งเจ๋งเจ๋ง จบแล้วชัวร์ ก็คือขับรถตามที่มันบอกว่ามันที่มันจะข้ามทุ่งอะไรของมันอะ เท่โคตร เย้ จบแล้ว เครดิตหน่อยสิ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเกม Mad Max ของเรา yeah ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะ ผมชอบนะ เพลินๆดี สกิปดีไหม ช่างแม่ง ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันให้ทุกคนได้ฟัง บรรยากาศเพลงเพลินๆ แต่ไม่เป็นไรเราก็ อาจจะพูดฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึง ผมว่ามันน่าจะเหมือนในตัวเกม เอ้ย ในหนัง ใช่ น่าจะคล้ายๆในหนังเลยแหละ แบบ เหมือน เรื่องคนละไทม์ไลน์กันก็คือ ในหนังอะ แม็กมันมาที่เมืองนี้อีกรอบหนึ่งมั้ง ผมไม่มั่นใจ ต้องลองกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง เพราะหนังก็สักพักแล้ว แต่อันนี้คือเหมือน เป็นเรื่องใช้ชีวิตมันก่อนที่จะขับออกไปข้างนอก ผมว่ามันอาจจะเป็นแบบ ภาคก่อนที่จะมาตรงนี้ก็ได้นะ ก่อนที่จะมาในหนัง เกมกับหนังก็ต่อกัน สมมติอย่างเกมภาค1 หนังภาค2อะไรเงี้ย เพราะว่า เหมือนภาค2อ่ะ เอ้ย หนังอ่ะ มันกลับมาอีกรอบนึง มันก็เหมือนสุดท้ายแล้วมันก็ขับรถกลับมาที่เดิม เพราะว่าข้างนอกไม่มีอะไรเลย นอกจากที่นี่ ถูกไหม เหมือนในหนังเลย ในหนังมันก็บอกว่าไอ้ที่ออกไปนั่นน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ขับกลับมาดีกว่า ประมาณนั้น ผมว่านะ ก็ขอจบไปกันเพียงเท่านี้นะสำหรับโปรเจกต์ Mad Max ไม่ใช่โปรเจกต์หรอกก็เล่นเกมนั่นแหละมาโปรเจกต์บ้าบอเลย เด็กติดเกมชัดๆ ก็จบไปสั้นๆนะสำหรับ part นี้ ใครชอบไม่ชอบ หรือจะเป็น fanboy ของ Mad Max ก็ไม่ว่ากัน ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันเกมต่อๆไป สวัสดีครับ